จิราพรเย้ยประยุทธ์เป็นได้แค่ผู้จัดประชุมเอเปค นางสาวจิราพรสินธุไพร สสจังหวัดร้อยเอ็ด และกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า ว่าในอดีตประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมเอเปคมาแล้วสองครั้ง แต่ครั้งที่ได้รับการยอมรับว่าประสบความสำเร็จมากที่สุด คือการจัดการประชุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในสมัยนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่นอกจากจะโดดเด่นในการดำเนินนโยบายการต่างประเทศเชิงรุก สามารถแสดงบทบาทนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามองไทย นางสาวจิราพรยังกล่าวอีกว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้นำที่มาจากการทำรัฐประหารสืบทอดอำนาจ มีสถานะที่อ่อนด้อยไม่ได้รับการยอมรับในเวทีโลก และยังไม่มีนโยบายภายในประเทศที่ช่วยวางรากฐานให้โครงสร้างเศรษฐกิจไทย สามารถเติบโตในระดับนานาชาติได้ เน้นเพียงมาตรการระยะสั้นเท่านั้น และการแจกเงิน ซึ่งก็ไม่ใช่นโยบายที่สามารถช่วยพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน